สวัสดีครับ ผมก็จะมาสอนใช้ปุ่ม LR นะครับของ pocco f4 gt นะครับ ผมจะใช้ปุ่ม LR นะครับ ของเกม Apex Legends นะครับ
Good morning, World's Edge. Yesterday's Apex competition was a heck of a
ครับก็กดเข้าเล่นเลยนะครับ
Reckless and full of wrecks. Let's go.
We've got a job to do, so shift your carcass.
Ahead, we talk of victory and slaughter.
This is your champion.
โอ้กูมากัดแม่เจ็บกูเลือดออกแม่นี่ มันก็เจ็บตุกตุกตุกเออกูมากัดแม่หลังเลย กัดแม่อีก แม่ไปเปลี่ยนให้แม่ขิง แม่
I'll heal up in no time.
โอ เคนะครับ เราก็มาถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ตั้งค่าปุ่มภายในเกมไว้แล้วนะครับ ผมได้ตั้งค่าปุ่มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่จะเอาปุ่ม LR มาใช้นะครับ เนี่ยนะครับ
Round one. Beginning ring countdown.
เพื่อนๆสังเกตเห็น ซ้ายสุดของจอไหมครับ จะเป็นขีดขาวๆ
Light ammo here.
ตรงริมสุดนะครับ ให้เอามือนะครับ เอานิ้วปัดออกมานะครับ เนี่ยนะครับพอปัดออกมามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วให้เลือกตรงปุ่ม แบบ pop up นะครับ ที่มันเขียนว่าปุ่มแบบ pop up นะครับ กดเข้าไปครับ
Attention.
เราจะตั้งค่าปุ่ม
The Climatizer is now active.
R ก่อนนะครับซึ่งเป็น ปุ่ม
I wouldn't say no to a diamond or two.
ฝั่ง ขวา มือของเรานะครับ คือปุ่ม R นั่นเองนะครับ กดคลิกไปตรง ที่มันเขียนว่า R นะครับ โอเคครับ พอวางจุดที่เราต้องการวาง ตรงนี้นะครับ ใช้สำหรับยิงนะครับ ก็วางให้มัน ตรงกับจุดที่เราวางไว้นะครับ พอเสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ ปุ่ม L คือปุ่มซ้ายมือของเรานะครับ
Scanning the area.
ผมจะใช้สำหรับเล็งนะครับ ให้กดตรงที่มันขึ้นตรงปุ่มสีฟ้าๆนะครับ กดไปเลยครับ
Ultimate's ready to go.
พอกดแล้วก็ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ มาวางไว้ตรง เล็งนะครับ ตรงปุ่มเล็งนะครับ เนี่ยครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ เพราะจะใช้สำหรับเล็งนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ โอเคนะครับ ลองกดปุ่ม R ดูนะครับ ว่าจะใช้ได้เปล่า ใช้ได้นะครับ กด ปุ่ม L นะครับ เล็งใช้ได้นะครับ โอเคครับ ครับก็ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถใช้ปุ่ม LR ของ Poco F4 ได้ในการเล่นเกมต่างๆได้แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ